สวัสดีครับ แล้ววันนี้เมนูที่เราจะมาทำคือน้ำพริกกะปิ ชะอมทอดแล้วก็ปลาทูครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ ไปรับชมกันเลย เริ่มต้นผมใช้กะปิ1ช้อนโต๊ะครับ ใส่ถ้วยนำเข้าไมโครเวฟ ผมเวฟ 30 วินาทีนะครับ ได้แล้วมาเตรียมตำน้ำพริกกันเลย วันนี้ผมใช้พริกขี้หนู 12 เม็ดครับ ตำให้ละเอียด พอเริ่มได้ที่แล้วใส่กระเทียมลงไปประมาณ 10 กลีบครับ ตามต่อด้วยกะปิที่เวฟไว้แล้ว พอตำให้ส่วนผสมเข้ากัน ปรุงรสด้วย น้ำกระเทียมดอง 2 ช้อนโต๊ะ ผงชูรสครึ่งช้อนชา น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าครึ่งถ้วยครับ ต่อด้วยน้ำมะนาว 4 ช้อนโต๊ะ แล้วคนให้เข้ากัน แค่นี้ก็ได้น้ำพริกกะปิแล้วครับ ตั้งกระทะทอดปลาทูเลย เรียบร้อยแล้ว เหลืองกรอบน่ากินใช่ไหมล่ะ ต่อด้วยนำชะอมมาทอดต่อได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน หั่นชะอมเป็นชิ้นเท่าๆกันเลย จะได้สะดวกในการรับประทาน เรียบร้อยแล้วใส่จานตกแต่งจาน แล้วขออนุญาตลาไปกินข้าวก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย จะได้เจอกันใหม่ในเมนูต่อไป สวัสดีครับ